พ่อเพิ่งเสียผมกลับมาทำบุญให้เขา แต่สิ่งที่เจอคือเมียกับลูกต้องอยู่ในคอกวัว และทุกคนในหมู่บ้านทำเหมือนรู้ความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการตายของพ่อผม ความลับที่ถ้าผมรู้อาจไม่มีโอกาสได้ออกไปจากที่นี่อีก ฝนโปรยลงมาเบาๆ กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมาแต่จมูก ลมเย็นพัดลอดผ่านซอกต้นไม้ข้างทาง รถบัสเก่าๆเสียงดังเอียดอาร์ตค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆ กันก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังของเขาเปื้อนโคลนทันทีที่เหยียบพื้น ในมือยังถือถุงของฝากและพวงมาลัยสำหรับทำบุญให้พ่อ แสงแดดยามเช้าส่องลอดเมฆสีหม่น หมู่บ้านเงียบกว่าที่เขาจำได้ บ้านแต่ละหลังปิดเงียบ ทางเดินลัดเลาะไปยังบ้านไม้เก่าของเขาเมื่อครั้งยังเด็ก หัวใจเต้นแรง กันไม่ได้กลับบ้านมาเกือบ7 ปี เพราะไปทำงานในเมืองและไม่เคยมีโอกาสกลับมาเยี่ยม แต่วันนี้เขากลับมาเพื่อทำบุญครบรอบการจากไปของพ่อ เดินเข้าไปใกล้บ้านเก่า แต่กลับพบว่าประตูบ้านปิดสนิท ฝุ่นจับหนา เหมือนไม่มีใครอยู่ เขามองไปรอบๆเห็นเพื่อนบ้านคนเก่าๆหลบตาเมื่อเจอเขา แววตาพวกเขามีบางอย่างแปลก เขาเดินเลี้ยวไปทางหลังบ้าน เสียงวัวร้องดังแว่วจากคอก กลิ่นขี้วัวแรงจนแสบจมูก กันขมวดคิ้ว หัวใจเต้นถี่ขึ้น ก้าวเข้าไปใกล้คอกวัว ฝนตกหนักขึ้นจนเสื้อเปียกชุ่ม เขายกมือเลื่อนประตูไม้เก่าๆของคอกออก ภาพตรงหน้าทำให้ร่างทั้งร่างเหมือนถูกตอกตรึงกับพื้น ในมุมมืดของคอก เขาเห็นผู้หญิงผมเผ้ายุ่งเหยิงกำลังห่มผ้าขาดๆ และข้างๆคือเด็กผู้หญิงตัวเล็กผิวซีดดวงตากลมโต ทั้งคู่กำลังนั่งขดตัวอยู่บนฟางแห้ง เสียงลมหายใจของพวกเธอสั่น กันมองชัดขึ้น เลือดในกายเย็นเฉียบ ผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของเขา และเด็กคนนั้นคือ ลูกสาวที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน ดวงตาของภรรยามองเขานิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถาม เขารู้สึกเหมือนพื้นดินหายไปใต้เท้า หัวเขาอ่อนแรง ร่างกายทรุดลงกลางโคลน เสียงฝนดังกลบเสียงหัวใจที่เต้นรัว แต่ภาพตรงหน้ายังชัดเจนยิ่งกว่าฝันร้าย เขาอยากถามว่าทำไม แต่คอเหมือนถูกบีบจนไม่มีเสียง กลิ่นชื้นของฟางผสมกลิ่นอับของคอกวัวตีขึ้นมา ในแววตาของลูกสาวมีทั้งความหวาดกลัวและความคุ้นเคยที่เขาอธิบายไม่ได้ มือเล็กๆของเธอกำชายเสื้อแม่แน่น สายตาไม่ละจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว กันรู้สึกเหมือนเวลาในคอกวัวหยุดนิ่ง เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคาสังกะสีดังเปรี้ยงปร้าง น้ำฝนไหลเป็นทางลงมาตามผนังไม้เก่า หยดลงบนฟางจนชื้นแฉะ กลิ่นเหม็นอับยิ่งแรงขึ้นทุกครั้งที่เขาสูดหายใจ หัวใจเขาเต้นทีราวกับจะทะลุอก ดวงตาของภรรยายังคงจับจ้อง นิ่ง แต่ลึกลงไปในนั้นกลับซ่อนบางอย่างไว้ ความโกรธ ความเสียใจ และความสิ้นหวัง กันค่อยๆขยับปาก เสียงที่เปล่งออกมาเบาราวกระซิบ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ภรรยาไม่ตอบ เพียงยกมือโอบลูกสาวเข้ามาแนบอก เด็กหญิงซุกหน้าลงกับอกแม่ ไหล่เล็กๆสั่นไหว กันพยายามคืบคลานเข้าไปใกล้ โคลนเย็นเฉียบซึมเข้ามาในกางเกง หัวใจเขาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น บอกผมที เสียงเขาสั่น ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ภรรยาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากแตกแห้ง ดวงตาแดงช้ำ เธอกลืนน้ำลายเหมือนพยายามกลั้นบางอย่าง บ้านถูกยึด เสียงเธอแหบพร่า ไม่มีที่ไป คำพูดสั้นๆนั้นเหมือนค้อนเหล็กทุบลงกลางอกเขา กันยืนนิ่ง น้ำฝนไหลอาบใบหน้า แต่เขาไม่รู้ว่ามันคือฝนหรือน้ำตา แล้วทำไมไม่บอกผม เขาถามทั้งที่ในใจรู้ว่าคำตอบคงไม่ง่าย ภรรยาเม้มปากแน่น สายตาว่างเปล่า ฉันพยายามติดต่อแต่ไม่มีใครส่งข่าวไปถึงเธอ กันใจสั่น ในหัวเริ่มปะติดปะต่อเหตุการณ์ไม่ได้ เพื่อนบ้านที่หลบตา บ้านที่ถูกปิดตาย และภรรยากับลูกที่ต้องมาอาศัยอยู่ในคอกวัวของคนอื่น เสียงฟ้าผ่าแว่วมาไกลๆ เด็กหญิงสะดุ้ง มือเล็กๆยังกำเสื้อแม่ไม่ปล่อย กันยื่นมือออกไป แต่เธอถอยหนี แววตานั้นเต็มไปด้วยความกลัว กันชะงัก เหมือนถูกของมีคมกรีดเข้าไปในหัวใจ นี่ลูกของเราใช่ไหม เขาพูดเสียงสั่น ภรรยาไม่ตอบ เพียงหลุบตาลง กันก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ใช่ไหม น้ำเสียงเขาแทบขาดใจ ภรรยาเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อคลอ ใช่แต่เธอไม่เคยรู้ เพราะตอนเธอไปทำงานในเมืองฉันเพิ่งรู้ว่าท้อง กันรู้สึกเหมือนหูอื้อ ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัว เสียงฝนเริ่มหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังในอก ทำไมไม่มีใครบอกผมเลย ฉันส่งจดหมายแต่ไม่มีคำตอบกลับ กันนึกถึงช่วงหลายปีที่ทำงานในเมือง งานหนัก ไม่มีเวลาติดต่อใคร แม้แต่โทรศัพท์ยังไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่มีเงินพอ เขาเงยหน้ามองเพดานคอกวัว น้ำฝนหยดลงมากระทบไหล่ เย็นจนชาหัวใจ ใครทำให้พวกเธอต้องมาอยู่แบบนี้ ภรรยาสูดหายใจลึก มองออกไปนอกคอก คนที่เธอไว้ใจมากที่สุด คำพูดนั้นทำให้กันเย็นวาบไปทั้งตัว หมายความว่าไง พ่อเธอ กันหันขวับ เป็นคนขายบ้านให้ชาวต่างชาติและเอาเงินไปใช้หมด เสียงเธอหนักแน่น เขาไม่ต้องการให้ฉันอยู่ที่นี่เพราะกลัวฉันจะฟ้องเรียกส่วนแบ่ง กันอ้าปากแต่ไม่มีคำพูดใดออกมา เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เขารู้ว่าพ่อเข้มงวด แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำให้หลานสาวต้องนอนในคอกวัว เสียงร้องแผ่วเบาของลูกสาวดังขึ้น เธอกอดแม่แน่นกว่าเดิม กันย่อตัวลง สายตาเขาสบกับดวงตากลมโตที่มีแววระแวง เขายื่นมือออกไปอีกครั้ง พ่อขอโทษ น้ำเสียงแตกสลาย แต่เด็กน้อยเพียงหลบสายตาและซุกตัวเข้าหาแม่ กันรู้ทันทีว่าการกลับบ้านครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อทำบุญให้พ่อที่จากไป แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายกว่าที่เคยจินตนาการ และความจริงนั้นกำลังรอเขาอยู่ข้างนอกคอกวัวแห่งนี้ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่กันรู้สึกว่าความมืดมิดที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น กันยืนอยู่ในคอกวัวนั้นนาน นานจนเขาแทบไม่รู้ว่าฝนข้างนอกหยุดตกตั้งแต่เมื่อไหร่ น้ำฝนที่ซึมลงพื้นกลายเป็นแอ่งขุ่นโคลน ฟางแฉะส่งกลิ่นชื้นตลบไปทั่ว เสียงวัวเคี้ยวหญ้าดังช้าๆเหมือนบอกให้เขารับรู้ว่าโลกยังหมุนอยู่ แต่ในหัวใจของเขาทุกอย่างหยุดลงแล้ว เขาหันมองหน้าภรรยาอีกครั้ง ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยยิ้มให้เขาทุกครั้งที่กลับบ้าน วันนี้กลับเต็มไปด้วยร่องรอยความเหนื่อยล้าและบอบช้ำ ริมฝีปากซีดแห้งรอยคล้ำใต้ตาชัดเจน เสื้อผ้าที่เธอสวมขาดรุ่ยและเปื้อนคราบโคลนหลายจุด กันมองลูกสาวเด็กหญิงตัวเล็กที่นั่งกอดแม่แน่น ผิวเธอขาวซีดเกินกว่าจะเป็นเด็กในวัยนี้ เส้นผมพันกันยุ่งและเปียกชื้น เขารู้สึกปวดใจจนหายใจติดขัด เธออยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว เสียงเขาสั่นราวกับต้องบังคับให้มันหลุดออกมา ภรรยาหลุบตาเกือบปี กันแทบล้มลง ปีหนึ่งเขาพึมพำซ้ำ ภาพในหัวเขาไหลย้อนกลับไป ตอนที่เขาอยู่ในเมืองทำงานกลางแดดร้อนจัด แบกกระสอบหนักจนหลังแทบหัก กินข้าวแกงถุงละ20เพื่อลดค่าใช้จ่าย และคิดเสมอว่าครอบครัวที่บ้านน่าจะอยู่กันสบาย ไม่เคยแม้แต่จะจินตนาการว่าภรรยากับลูกจะต้องมานอนในคอกวัว เขากำมือแน่น ทำไมไม่มีใครช่วยพวกเธอเลย ภรรยาสบตาเขาเพียงแวบเดียวก่อนจะเบือนหน้าหนี เพราะทุกคนกลัวพ่อเธอ กันชะงัก พ่อฉันเขาทำอะไรอีก เธอถอนหายใจยาว เขาบอกกับทุกคนว่าฉันเป็นผู้หญิงใจแตกหนีตามคนอื่นไปแล้วกลับมาพร้อมลูกที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางหัวใจของกัน เลือดในกายไหลย้อนกลับจนเย็นเยียบ เขานึกภาพเพื่อนบ้านที่เลี่ยงสายตา คำซุบซิบนินทาที่อาจดังอยู่ข้างหลัง และความเงียบเย็นชาที่ต้อนพวกเธอเข้ามาในคอกวัวนี้ แล้วทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่น น้ำเสียงเขาเหมือนคนกำลังจมในน้ำ ภรรยาก้มหน้ามองพื้น ไม่มีเงินไม่มีใครรับทำงานเพราะทุกคนเชื่อคำพูดของพ่อเธอ กันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในลำคอ ฉันขอโทษ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่คำขอโทษนั้นดูเล็กน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตากลมโตกระพริบช้าๆ เธอถามเบาๆด้วยเสียงสั่น คุณเป็นใคร คำถามนั้นแทงลึกเข้าไปในใจเขา กันอ้าปากแต่ไม่มีเสียง เพราะเขารู้ว่าในโลกของเด็กคนนี้เขาไม่เคยมีตัวตน ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อเสียงฝีเท้าก็แว่วเข้ามาจากด้านนอกคอก มันหนักและมั่นคงเหมือนคนที่คุ้นชินกับทางนี้เป็นอย่างดี ประตูไม้ถูกผลักออก ชายร่างสูงในชุดผ้าขาวม้าเดินเข้ามา ในมือมีถังน้ำสำหรับวัว ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยริ้วรอย แววตาคมกริบมองตรงมาที่กัน อ้าว มาถึงแล้วเหรอ เสียงแหบต่ำของเขาทำให้กันยืนนิ่ง นี่คือลุงเพียร คนเลี้ยงวัวของหมู่บ้าน กันจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆลุงเพียรเคยช่วยเขาจับปลาในลำคลองหลังบ้าน แต่วันนี้แววตาของลุงเพียรกลับเต็มไปด้วยความระแวง ลุงกันเอ่ยเสียงเรียบ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมเมียกับลูกผมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ลุงเพียรหัวเราะแห้งๆ ถ้าไม่อยากรู้ก็กลับไปเสียเถอะไอ้หนุ่ม ผมอยากรู้ทุกอย่าง กันกัดฟัน สายตาทั้งคู่จ้องกันนิ่ง ฝนที่หยุดตกแล้วทำให้ความเงียบชัดเจนยิ่งขึ้น แม้แต่เสียงหายใจของวัวก็เหมือนดังเกินไป ลุงเพียรวางถังน้ำลงเสียงกระแทกกับพื้นดังสะท้อน เพราะพ่อเองสั่งให้ข้าเก็บพวกเธอไว้ที่นี่ คำพูดนั้นทำให้กันเย็นวาบไปทั้งตัว เก็บหมายความว่าไง หมายความว่าไม่ให้ไปไหน ไม่ให้เจอใคร และไม่ให้มีที่อยู่ดีกว่านี้ กันกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้ามือ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ เพราะเองไม่อยู่ เขาอยากให้เมียเองหมดศักดิ์ศรีและอยากให้ลูกไม่มีอนาคต ลุงเพียรพูดเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับกันมันคือฝันร้ายที่ถูกบังคับให้ตื่น เสียงหัวใจของเขาดังจนแทบจะกลบเสียงทุกอย่าง เขาเงยหน้ามองภรรยา น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆ เพราะคนที่เขามาทำบุญให้ในวันนี้ อาจไม่ใช่เพียงคนที่จากไปแล้ว แต่เป็นเงามืดที่ยังหลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านนี้ และเงามืดนั้นกำลังจับตามองเขาอยู่ กันยืนนิ่ง คำพูดของลุงเพียรยังคงก้องอยู่ในหัว ทุกถ้อยคำเหมือนค้อนเหล็กตอกซ้ำลงบนหัวใจ เขาสูดลมหายใจลึก แต่กลิ่นอับและกลิ่นขี้วัวที่แทรกอยู่รอบตัวกลับยิ่งทำให้รู้สึกคลื่นไส้ ลุงหมายความว่าพ่อผมตั้งใจให้พวกเธอลำบากอย่างนี้ เสียงของเขาแหบพร่า ลุงเพียรเงยหน้ามองก่อนจะพยักช้าๆ ตั้งใจสิแล้วเอ็งรู้ไหมว่าทำไม กันกลืนน้ำลายราวกับกลัวคำตอบ เพราะเขาไม่อยากให้เมียเอ็งได้อะไรจากบ้านนี้ กันขมวดคิ้ว แต่เธอเป็นสะใภ้เขาก็ต้องเห็นแก่ลูกหลานสิ ลุงเพียรหัวเราะในลำคอ เห็นแก่เหรอ ไอ้กันเองรู้จักพ่อเองดีแค่ไหนกัน กันเงียบ คำถามนั้นเหมือนดึงเอาความทรงจำเก่าๆกลับมา ภาพพ่อในวัยหนุ่มดุดันขี้โมและไม่เคยยอมให้ใครขัดใจ เขาเคยเชื่อว่าความเข้มงวดนั้นคือความหวังดี แต่วันนี้ความจริงเริ่มเปิดเผยด้านที่น่ากลัวกว่าที่เขาคิด ภรรยาเอ่ยขึ้นเสียงสั่น ตอนที่เธอไปทำงานพ่อเธอมาหาฉัน เขาบอกว่าถ้าฉันยังอยู่บ้านนี้เขาจะทำให้ชีวิตฉันตกต่ำจนไม่มีที่ยืน กันหันขวับ แล้วเธอก็เชื่อเขา ฉันไม่ได้เชื่อ แต่เขาทำได้จริง น้ำตาเธอเอ่อ เขาบอกชาวบ้านว่าฉันเอาผู้ชายเข้าบ้านตอนเธอไม่อยู่ กันรู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่าน แล้วไม่มีใครถามหาความจริงเลยหรือ ภรรยาส่ายหน้า ไม่มี เพราะพ่อเธอมีอำนาจเขาเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของที่นาแถวนี้ กันกัดฟันจนได้ยินเสียงกรามเสียดสีกัน ลุงเพียรเอื้อมหยิบเชือกวัวขึ้นมาแล้วพูดเสียงต่ำ เอ็งฟังลุงนะถ้าคิดจะอยู่ต่อ เอ็งจะต้องเจออะไรอีกเยอะ กันเงยหน้ามองลมหายใจหนัก ผมจะไม่ไปไหน ลุงเพียรหรี่ตา แล้วเอ็งจะทำยังไงต่อ กันเหลือบมองภรรยาและลูก เด็กหญิงยังคงกอดแม่แน่นร่างเล็กสั่นเทาแม้ฝนจะหยุดตกแล้ว ผมจะพาพวกเธอออกจากที่นี่ คำพูดนั้นหนักแน่นแต่หัวใจเขารู้ดีว่ามันไม่ง่าย เพราะบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่ มันคือรังที่เต็มไปด้วยสายตาของชาวบ้าน และยังมีเงาของพ่อที่แม้จะตายไปแล้ว แต่คำพูดและการกระทำของเขายังฝังลึกในใจคนทั้งหมู่บ้าน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหลายคู่ดังขึ้นจากด้านนอก ไม่ใช่เสียงของคนเพียงคนเดียว มันคือเสียงของหลายคนที่กำลังเดินเข้ามาพร้อมกัน กันขยับตัวยืนบังภรรยาและลูก ประตูคอกถูกผลักเปิดแรงจนไม้สั่น ชายสามคนในชุดผ้าขาวม้าและเสื้อเชิ้ตเก่าก้าวเข้ามา หนึ่งในนั้นคือ ป้าสาย แม่ครัวของวัดซึ่งกันจำได้ดีว่าเคยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก แต่วันนี้แววตาป้าสายกลับแข็งกร้าว เอ็งกลับมาทำไมกัน เสียงเธอเฉียบ ผมกลับมาทำบุญให้พ่อ งั้นทำบุญเสร็จแล้วก็กลับไปซะอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้ กันหันมองภรรยาเธอหลบสายตาทันที ทำไม เขาถามเสียงต่ำ ชายอีกคนหัวเราะเยาะ เพราะพ่อเอ็งสั่งไว้ คำพูดนั้นแทงซ้ำเข้าใจเขาเหมือนคมมีด พ่อผมตายแล้ว กันกัดฟัน ตายก็จริง แต่คำสั่งเขายังอยู่ ป้าสายตอบเสียงเย็น ความเงียบปกคลุมคอกวัว มีเพียงเสียงลมที่พัดใบไม้สั่นไหวด้านนอก กันรู้ว่าเขากำลังถูกบีบให้เลือกระหว่างเชื่อฟังคนที่ไม่มีชีวิตแล้ว หรือปกป้องครอบครัวที่ยังหายใจอยู่ตรงหน้า และในใจเขาคำตอบนั้นชัดเจน ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่พ่อผมจะมาสั่งผมให้ทิ้งครอบครัว เสียงเขาก้องไปทั่วคอก ชายสามคนนั้นมองหน้ากันก่อนที่หนึ่งในนั้นจะก้าวเข้ามาใกล้ งั้นเอ็งก็จะเจอปัญหา กันยืนนิ่งไม่ถอย เพราะเขารู้แล้วว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อทำบุญเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเปิดศึกกับเงาที่พ่อทิ้งไว้ในหมู่บ้านนี้ และศึกนี้อาจต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เขามีกันยืนนิ่ง ฝ่ามือเขาเย็นเฉียบแต่ในอกกลับร้อนวาบเหมือนมีไฟลุก สายตาของชายสามคนที่ยืนขวางทางออกเต็มไปด้วยความกดดัน ป้าสายยืนเท้าสะเอวมองเขาเหมือนกำลังตัดสินความผิด กันฟังป้าดีๆนะ เสียงเธอแผ่วแต่แข็ง บางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่เอ็งจะแก้ได้ ถ้ามันเกี่ยวกับครอบครัวผม ผมต้องแก้ เสียงของกันชัดและหนักแน่น ชายรูปร่างใหญ่ที่ยืนข้างป้าสายหัวเราะในลำคอ เอ็งนี่มันไม่ต่างจากพ่อมึงเลยดื้อด้าน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางหัวใจ ผมไม่เหมือนเขา กันตอบทันทีน้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดัน ลุงเพียรที่ยืนอยู่ข้างๆกระแอมเบาๆ พวกเอ็งกลับไปเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่ให้ทะเลาะกัน แต่ไม่มีใครขยับ ความเงียบเริ่มหนาแน่น มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ดังเสียดสีกันอยู่ข้างนอกและเสียงหายใจแรงของวัวในคอก กันเหลือบมองภรรยาเธอกอดลูกแน่นขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้ทันทีว่าถ้าปล่อยให้เรื่องนี้คาราคาซัง พวกเธอจะไม่มีวันปลอดภัย ผมจะพาพวกเธอออกไปเดี๋ยวนี้ ป้าสายหัวเราะเย็น เอ็งคิดว่ามันง่ายเหรือ ชายรูปร่างใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ ถ้าจะพาพวกมันไป เอ็งก็ต้องผ่านกูไปก่อน กันมองตรงไปในดวงตาของชายคนนั้น ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการถอย ถ้าผมต้องสู้ผมก็จะสู้ ลมเย็นพัดเข้ามาในคอกกลิ่นโคลนและฟางเปียกยิ่งแรงขึ้น ทุกคนยืนนิ่งราวกับกำลังรอใครบางคนออกคำสั่ง ทันใดนั้นเสียงรองเท้าบูต่อเหยียบโคลนดังแผ่วๆจากด้านนอก ทุกสายตาหันไปทางประตู ชายชราในเสื้อเชิ้ตสีซีดก้าวเข้ามา ผิวเขาเหี่ยวย่นแต่แววตาคมดุจนทำให้ทุกคนหยุดขยับ เฮียหาญป้าสายเอ่ยเบาๆ กันจำได้ทันที เฮียหาญคือเพื่อนสนิทของพ่อและเป็นคนที่มีอิทธิพลในหมู่บ้านพอๆกับพ่อของเขาเมื่อครั้งยังมีชีวิต อะไรกันนักหนา เสียงเฮียหาญดังทุ้ม พ่อมันเพิ่งเผาไม่กี่วันเองจะก่อเรื่องแล้วหรือ กันจ้องเฮียหาญ ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมเมียกับลูกผมต้องอยู่ในคอกวัว เฮียหาญหัวเราะแห้ง เพราะที่นี่เป็นที่เดียวที่พ่อเองให้พวกมันอยู่ แล้วทำไม เพราะพ่อเองบอกว่าเลือดของมันไม่คู่ควร กันรู้สึกเหมือนมีคนใช้ค้อนทุบกลางอก เฮียหาญจ้องเขา กันบางเรื่องเองไม่ควรขุดคุ้ย ถ้าไม่อยากให้ตัวเองจบแบบเดียวกับพ่อ คำพูดนั้นแฝงอะไรบางอย่าง คำเตือนหรือคำขู่ กันหายใจแรง ถ้าพ่อผมทำผิด ผมไม่กลัวจะรู้ความจริง เฮียหาญยิ้มเย็น งั้นเองเตรียมใจไว้ได้เลย เพราะความจริงมันอาจฆ่าเองทั้งเป็น เฮียหาญหันหลังช้าๆก่อนจะเดินออกจากคอก แต่ก่อนจะพ้นประตูเขาหันกลับมา คืนนี้อย่าอยู่ที่นี่ เสียงเขาหนักแน่นจนทำให้แม้แต่วัวในคอกก็หยุดเคี้ยวหญ้า เมื่อเฮียหาญและพวกออกไปแล้วคอกวัวเงียบกริบ กันมองหน้าภรรยา เธอส่ายหัวช้าๆเหมือนกำลังขอร้องไม่ให้เขาตามเรื่องนี้ต่อ แต่ในหัวของกันความสงสัยเริ่มขยายใหญ่ขึ้นทุกวินาที เพราะคำพูดของเฮียหานทำให้เขามั่นใจว่าพ่อของเขาอาจไม่ได้ตายตามธรรมชาติ และถ้าความจริงนั้นเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขาเขาต้องรู้ให้ได้ กันยืนนิ่งอยู่กลางคอกวัว เสียงหัวใจเต้นแรงดังในหู เงาร่างของเฮียหานและคนที่มากับเขาหายลับไปทางแนวไม้ไผ่ด้านหลังบ้าน เหลือเพียงความเงียบหนักอึ้งที่ปกคลุมทุกอณูอากาศ ภรรยาของเขายังกอดลูกแน่น เด็กหญิงซุกหน้าลงกับไหล่แม่ราวกับอยากหลบหนีจากทุกสายตาและทุกเสียงที่เพิ่งเกิดขึ้น กันเดินเข้าไปหาพวกเธอคุกเข่าลงตรงหน้า คืนนี้เราจะไม่อยู่ที่นี่ เสียงเขานุ่มลงแต่ยังมีความแข็งในน้ำเสียง ภรรยาส่ายหน้า เราไม่มีที่ไป เรามีกันตอบทันที ฉันยังมีเพื่อนที่อำเภอเขาจะช่วยเราได้ น้ำตาในดวงตาภรรยาเอ่อขึ้นอีกครั้ง แต่ถ้าเราไปพวกเขาจะตามมา กันจับมือเธอแน่น ให้เขาตามมา ถ้าเขากล้า ลุงเพียรยืนฟังอยู่เงียบๆก่อนถอนหายใจยาว กันเองไม่รู้ว่าคนพวกนี้เขาสู้กันแบบไหน ผมรู้กันหันไปสบตาลุงเพียรแต่ผมไม่ยอมให้ลูกผมโตมาในคอกวัว ลุงเพียรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า งั้นเองต้องรีบพอฟ้ามืดพวกมันจะมาอีก คำเตือนนั้นทำให้กันขนลุกกว่า เขาหันไปมองรอบคอก ฟางเปียกที่กองอยู่ในมุมส่งกลิ่นอับรุนแรง ผนังไม้ไผ่มีร่องกว้างพอให้ลมพัดผ่านและบางจุดก็มีรอยแตกจนเห็นความมืดด้านนอก บรรยากาศในหมู่บ้านเวลานี้ต่างไปจากเมื่อก่อนที่เขาจำได้ เมื่อสมัยเด็กทุกครั้งที่ตะวันคล้อยต่ำลงเสียงหมาเห่าก็จะดังเพียงแผ่วๆบ้านเรือน จะปิดไฟเพราะประหยัดน้ำมันตะเกียง แต่ตอนนี้ความเงียบมันหนาแน่นและกดทับ เหมือนทุกคนในหมู่บ้านเฝ้ามองเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่ง กันรีบเก็บข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้น เสื้อผ้าเก่ากระเป๋าเล็กๆของลูกและขวดน้ำ ลุงเพียรเขาหันไป ช่วยพาเราออกทางหลังได้ไหม ลุงเพียรพยักหน้าแต่แววตายังเต็มไปด้วยความกังวล จำทางให้ดีนะเองต้องเดินเลียบคลองไปจนถึงต้นงิ้วใหญ่แล้วค่อยตัดเข้าไร่มันออกไปอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงถนนใหญ่ กันจำเส้นทางนั้นได้รางๆเพราะเคยใช้ตอนเป็นเด็กไปหาปลากับเพื่อน แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ว่ามีใครซุ่มรออยู่หรือไม่ เสียงไก่ขันหลงฤดูดังมาจากไกลๆ ฟ้ายังไม่มืดสนิทแต่เงาของต้นไม้เริ่มยาวลงบนพื้นดินที่ชื้นจากฝน กันอุ้มลูกขึ้น ส่วนภรรยาเดินตามติดๆ ลุงเพียรเดินนำพวกเขาเลี้ยวออกจากคอกทางประตูเล็กด้านหลังผ่านร่องดินที่เต็มไปด้วยหญ้ารกและกอไผ่ กลิ่นโคลนชื้นผสมกับกลิ่นหญ้าสดตีขึ้นมาแรงทุกครั้งที่รองเท้าเหยียบลง เสียงกิ่งไม้หักแผ่วๆดังมาจากด้านหลัง กันหยุดชะงักหันขวับไปมอง เงาร่างบางอย่างเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ระหว่างพุ่มไม้ เร็วลุงเพียรเร่งเสียงต่ำพวกเขาเร่งฝีเท้าเสียงฝีเท้ากระทบโคลนดังเป็นจังหวะถี่ ลมยามค่ำเริ่มแรงขึ้นเสียงใบไผ่เสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบของใครหลายคน เมื่อถึงริมคลองน้ำในคลองขุ่นข้นไหลเอื่อยกลิ่นโคลนเน่าแรงขึ้นจนลูกสาวกันไอเบาๆทันใดนั้นเสียงหวูดสั้นๆดังขึ้นจากอีกฟากคลอง เป็นสัญญาณบางอย่าง แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มใกล้เข้ามาจากทั้งสองด้าน ลุงเพียรหันมามองกันแววตาบอกชัดว่าเราโดนดัก กันกอดลูกแน่นหัวใจเต้นแรง เสียงฝีเท้าเพิ่มจำนวนมากขึ้น แสงไฟฉายวูบวาบลอดผ่านกอไผ่ ในหัวเขามีเพียงทางเลือกเดียวต้องหาทางข้ามคลองก่อนที่พวกนั้นจะล้อมจนหมดทางหนี เขาก้าวลงน้ำเย็นจัดทันทีความชื้นซึมผ่านกางเกงจนขามีอาการชา ภรรยามองเขาอย่างลังเลแต่เมื่อเห็นไฟฉายเริ่มใกล้เข้ามาเธอก็ก้าวตามลงมาโดยไม่พูดอะไร น้ำสูงถึงต้นขากระแสน้ำแม้ไม่แรงแต่พื้นลื่นและมีโคลนดูด ทุกก้าวที่เดินเหมือนถูกดึงถอยหลัง เสียงตะโกนเริ่มดังจากฝั่งตรงข้ามมันอยู่ในคลองจับมัน แสงไฟฉายส่องตรงมาที่พวกเขา กันกัดฟันใช้แรงทั้งหมดดันภรรยาและลูกไปข้างหน้า เสียงน้ำกระเซ็นผสมกับเสียงตะโกนลั่นของฝั่งตรงข้าม ในวินาทีนั้นเขารู้ว่าความจริงที่เฮียหานพูดอาจไม่ใช่แค่คำขู่ เพราะคนเหล่านี้ตั้งใจไม่ให้เขาได้ออกจากหมู่บ้านนี้ ทั้งเป็นการใช้แรงเฮือกสุดท้ายพาภรรยาและลูกสาวขึ้นฝั่งอีกฟากของคลอง เสียงตะโกนไล่ล่าดังไล่ตามมาจากด้านหลัง ไฟฉายวูบวาบอยู่ไม่ไกล ลุงเพียรวิ่งนำพวกเขาผ่านไร่มันสำปะหลัง กลิ่นดินชื้นและใบมันบดขยี้ใต้ฝ่าเท้า เมื่อใกล้ถึงถนนใหญ่ กันเหลือบเห็นแสงไฟจากรถคันหนึ่งจอดรออยู่ ประตูรถเปิดออกเผยให้เห็นชายชราหน้าคมในชุดสีดำเฮียหานยืนอยู่ตรงนั้นราวกับรู้ว่าพวกเขาจะมาทางนี้ เอ็งคิดว่าหนีพ้นเหรือกันเสียงเขานุ่มแต่กดดัน พ่อเอ็งก็ตายเพราะเลือกเส้นทางนี้ กันชะงัก หัวใจเต้นแรงกับคำพูดนั้น แววตาของเฮียหานฉายชัดว่าความจริงเพิ่งเริ่มต้น ภาพตัดสู่ความมืด เหลือเพียงเสียงลมหายใจแรงและเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆดังขึ้น